สวัสดีครับทุกคนนะฮะ คุณก็กำลังดู Big Napat Viral Story หรือว่า บิ๊กรีวิวหนังในวันนี้นะฮะ เออผมอยู่เกาหลีเนี่ย โชคดีอย่างหนึ่งของคนที่อยู่นอกประเทศตอนนี้ก็คือสามารถดูหนังในโรงได้นะฮะ แล้วก็เรื่องล่าสุดที่ผมได้ดูเนี่ย นั่นก็คือหนังอย่าง Shang-Chi นะฮะ ที่เป็นหนังของ MCU Marvel Cinematic Universe นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังที่หลายๆคนอยากจะดูนะฮะ เพื่อนๆของผมพี่น้องทุกทุกๆคนเนี่ยที่แบบว่า <laughs> เป็นแฟน Marvel ก็บอกว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ดูหนังในโรงอะไรอย่างนี้ ผมก็ภาวนาให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้ไวๆนะฮะ เพราะว่าโรงที่ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เปิดถูกไหมผมก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เราจะได้ดูหนังเรื่องนี้กันในเดือนตุลาคมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ แต่สำหรับคนที่อยู่นอกประเทศเนี่ย ณ ตอนนี้เดือนกันยายนต้นเดือนนะฮะ หนังก็สามารถฉายและทำรายได้ไปมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เขาก็บอกว่าก็สามารถที่จะอ่า เบรกฮิตได้เหมือนกันอะไรเงี้ยตั้งแต่ประมาณรายได้แถวๆเจ็ดสิบห้าล้านถึงแปดสิบห้าล้านอะไรเงี้ยในช่วงวันแรกๆ ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับในยุคโควิด ซึ่งก็ถือว่าทำรายได้กันยากขึ้นมากนะฮะ มีมาตรการเว้นระยะห่างหรือว่าบางคนไม่กล้าไปดูในโรงอะไรเงี้ย หลายคนก็อาจจะแบบไม่ได้ไปดูหนังในโรงแล้วนะฮะ ณ ตอนนี้มันก็เลยทำให้หนังเหล่านี้เนี่ยเสียรายได้ไปพอสมควร แต่ ผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันก็โชคดีกว่ากรณีของ Black Widow ที่แบบมาในช่วงโควิดหนักๆเลยนะฮะ แล้วก็มันก็ต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนของกรณีประเทศไทยเนี่ยก็คิดว่าไม่ได้ฉายในโรงแล้วเพราะว่าเขามีแผนที่จะเอาลง Disney Plus ไปแล้ว ซึ่งก็น่าเสียดายที่แบบว่าหนังอย่าง Black Widow ก็อดฉายโรงนะฮะ แต่ว่าเมืองนอกน่าจะได้ดูแต่ผมก็มาดูไม่ทัน ฉะนั้นผมก็คิดว่าคงจะได้ไปดูทางสตรีมมิ่งเลย แต่เรื่อง Shang-Chi เนี่ยที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยว่าเออสรุปว่าหนังเป็นยังไงหนังสนุกไหมเพราะว่าดูจากคำวิจารณ์ต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าไม่เลวเลยนะฮะหนังได้แบบโอ้โห Rotten Tomato นี่คือแบบมะเขือสดเต็มๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในวันแรกๆอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันก็จะลดหลั่นไปเรื่อยๆนะตามวันเวลาที่แบบคนดูเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีคนชอบคนไม่ชอบก็จะมาโหวตเยอะขึ้นทำให้ภาพรวมคะแนนมันก็จะค่อยๆลดลงตามระเบียบอะนะฮะแต่หนังเรื่องนี้สำหรับผมเนี่ยในความคิดของผมคือก็เป็นหนังที่ดูได้แบบ สนุกเพลิดเพลินมากๆเหมือนหนัง Marvel เรื่องอื่นๆที่เราได้ดูกันสำหรับคนที่ชอบดูหนัง Marvel หนังฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าคุณก็น่าจะสนุกกับการดูหนังเรื่องนี้นะครับแต่ถามว่าหนังเรื่องนี้มันมีข้อดีอะไรที่มันแปลกใหม่หรือว่าแตกต่างจากหนัง Marvel เรื่องอื่นๆหรือเปล่าหรือมากน้อยแค่ไหนอ่ะผมจะพูดแบบไม่พยายามจะสปอยแล้วกันนะครับเพราะว่าเชื่อว่ามีหลายคนยังไม่ดูฉะนั้นอันนี้คือความรู้สึกของผมคนเดียวเท่านั้นนะฮะหลังจากที่ดูจบอ่ะมาฟังกัน ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย Shang-Chi เนี่ยนะฮะหรือว่าถ้าพูดเต็มๆชื่อเขาก็คือ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นะครับ ก็คือจะพูดถึงองค์กรที่มาตั้งแต่ช่วง Iron Man ภาคแรกเลยที่แบบว่าเนี่ยเป็นองค์กรที่มีรูปวงแหวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นองค์กรลับที่แบบว่ามีการแบบว่าสถาปนากันมาตั้งแต่ยุคอดีตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ หนังก็จะเปิดเรื่องด้วยฉากแบบเหมือนเป็นพีเรียด ฉากแบบจริงจังเลยนะฮะ แบบมีกองทัพมีการต่อสู้มีฉากแอคชั่นนะฮะ และจะเป็นการเปิดตัวนักแสดงที่จะเป็นคนพ่อนะฮะ คือเรื่องนี้ก็จะมีคนพ่อกับคนลูกใช่ไหมคนลูกก็จะเป็นตัวพระเอกของเรื่องก็คือนำแสดงโดยคุณซีมูเหลียวนะฮะ แต่ว่าคนพ่อเนี่ยก็ได้รับนักแบบรับเกียรติจากนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างโทนี่เหลียงหรือว่าคุณเหลียงเฉาเว่ยเนี่ยนะฮะ มารับบทเป็นตัวละครที่ที่เป็นแมนดารินตัวจริงนะฮะ ซึ่งแบบว่าเป็นคนที่แบบโอ้ถือว่าแบบมีอำนาจมากมายเลยนะครับ เป็นเจ้าของวงแหวนอันนี้จริงๆ มีโซ่ที่อยู่ข้างๆมือแล้วมีพลังมากอะไรเงี้ย เราจะเห็นการเปิดตัวที่โคตรอลังการ และแน่นอนว่าผมจะบอกว่าคุณโทนี่เหลียงในหนังเรื่องนี้เนี่ยคือโคตรมีเสน่ห์เลยนะฮะ คือมีเสน่ห์เยอะกว่าพระเอกซะอีก <laughs> คือคือบอกว่าเป็นพระเอกนี่ก็เชื่อได้นะคือแบบโอ้ <laughs> เออ แต่ว่าฮีก็มาเป็นตัวอีกอืมตัวฝั่งตรงข้ามฝั่งนั้นเป็นเป็นสงครามระหว่างพ่อลูกอะไรเงี้ยซึ่งก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความดราม่ามากขึ้นเหมือนกันนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการเล่นเรื่องราวของครอบครัวมาด้วย ซึ่งถ้าเราพูดถึงเรื่องของครอบครัวเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีconflict กันในหลาย ๆ เรื่องในหลายฮีโร่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Black Panther เอยใช่ไหมหรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะไอรอนแมนที่พอมีconflict นิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนกันอ่ากัปตันอเมริกามีไหมอืม อาจจะไม่ขนาดนั้นเออกัปตันอเมริกาอ๋อมีแถวแถวเนี่ยน่าจะมีไอรอนแมนนะที่แบบว่าเออมันมีการแบบว่านู่นนี่นั่นใช่ไหมนะครับ ที่แบบว่ามีมีย้อนไปคุยกับพ่อได้อะไรเงี้ยเออนั่นถ้าจะไม่ผิดนะเออมันมันก็จะมีตัวละครที่แบบว่ามีconflict กับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ชัดๆเนี่ยก็จะมีBlack Panther ที่มันจะมีเรื่องราวครอบครัวเยอะ แต่เรื่องอ๋อมีทรอทรอทอนี่ครอบครัวเต็มๆเลยโอ้โหอันนี้ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับ Shang-Chi ก็จะมีประเด็นเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันเนาะแต่หนังก็จะโฟกัสที่เรื่องราวของตัวตัวละคร Shang-Chi นั่นแหละนะครับเป็นหลักมากกว่าหลังจากที่เล่าเรื่องของ part พ่อแล้วในช่วงแรกนะฮะหนังก็จะเปิดด้วย ตัวละคร Shang-Chi นั่นก็ตัวนางเอกที่รับบทโดยอควาฟิน่านะฮะใครที่เป็นแฟนคลับของอควาฟิน่านะฮะผมเรียกไม่รู้ว่าอ่านชื่อแกถูกหรือเปล่านะคือชื่อแกก็จะเป็นแบบว่าอควาฟิน่าเนี่ยก็เป็นนักแสดงที่เราได้เห็นหนังที่ดังๆของแกหลายเรื่องนะครับเรื่องที่ผมชอบมากเลยก็เป็นเรื่องที่ ชื่อ The Farewell ใช่ไหมที่แบบทำให้แกได้รางวัลลูกโลกทองคำเลยนะฮะก็เป็นคนที่มารับบทในเรื่องนี้เนี่ยแย่งซีนขโมยซีนได้ดีมากนะครับทำให้หนังมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะสำหรับผมทำให้หนังมันดูบันเทิงขึ้นเพราะว่ามีชีอยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าเอออควาฟิน่าสามารถแบบมาโอบอุ้มหนังเรื่องนี้ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้มีสีสันมากขึ้นใน MCU แต่เรื่องนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Marvel Cinematic Universe เนี่ยเขาพยายามจะขยายจักรวาลออกไปให้ไกลกว่าเดิมนะฮะโดยที่ว่ามีการพูดถึงองค์กรที่ขยาย ความมากขึ้นกับไอ้องค์กร Ten Rings เนี่ยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันหนังเรื่องนี้ทุกคนรู้ป่ะมันได้มีการใช้ภาษาจีนในการสื่อสารนะคือพูดภาษาจีนจริงจังกันเลยอ่ะทุกคนแบบคือผมดูซาวด์แทร็กผมก็ต้องนั่งอ่านอีกทีนึงเพราะว่า ฟังแมนดารินไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าโอ้อันนี้เขาก็จะเป็นแบบ การยกระดับเนาะที่แบบว่าเออปกติเราจะดูหนังฮีโร่หนังอะไรเนี่ยก็จะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอันนี้เป็นการใช้ภาษาจีนเลยฮะเต็มๆคือผมก็คิดว่าเขาคงกะขายคนจีนเลยเหมือนกันแต่นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวพระเอกเองเนี่ยก็ก็มีประเด็นกับ <laughs> ทางฝั่งจีนฝั่งอะไรอย่างนี้พอสมควรนะไม่รู้จะมีการโดนบงโดนแบนหรือเปล่าแต่ว่าก็เออหนังเขาก็กะว่าแบบโปรจีนมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะในเชิงนี้ในเชิงแบบว่าอ่าการ เอาเรื่องวัฒนธรรมภาษาเชื้อชาติมาใช้อะไรเงี้ยแต่บางคนผมก็ไปดูกับเพื่อนๆหลายชาติผมก็ถามประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆเขาก็จะมีการมองในเชิงแบบ stereotype เหมือนกันในการแบบว่า <laughs> จัดคนเอเชียในมุมมองของฝรั่งอะนะฮะ เอ่อแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นอะในสายตาของผมนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยหนังอย่าง Shang-Chi หรือว่า Marvel เนี่ยมันก็จะเน้นไปที่ความบันเทิงมากกว่าแน่นอนว่าคือพอฮอลลีวูดเขาทำหนังที่เป็นแบบหนังคนเอเชียแสดงอ่ะมันก็อาจจะมี stereotype บางอย่างที่อยู่ในสายตาของความฝรั่งมากกว่าความเป็นเอเชียถูกป่ะแต่เรื่องนี้เขาก็พยายามที่จะเพิ่มความเป็นเอเชียหรือว่าเพิ่มมิติตัวละครที่แบบว่า มีคนเชื้อชาติอย่างเอเชียเข้ามามากขึ้นนะครับในหนังเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่ทำให้ตัวจักรวาล Super Hero มันมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ได้มีแค่แบบว่าคนผิวขาวฝรั่งอะไรอย่างนี้อย่างเดียวหรือว่าคนผิวสีที่แบบเป็นฝั่ง Black Panther นะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีฝั่งเอเชียมาละนะครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่า Shang-Chi ก็จะเป็นตัวประเดิมเนาะก็ <laughs> ประธานดิสนีย์เขาก็พูดว่าเออไม่แน่ใจว่าประธานดิสนีย์หรือใครที่เขาบอกว่านี่ก็คือการทดลองใหม่ๆของดิสนีย์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่ยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการแบ่งแล้วว่าคนขาวคนดำคนเอเชียอะไรขนาดนั้นนะคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีพื้นที่หรือว่ามี airtime ในหนังได้อย่างเท่าเทียมกันซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ฮอลลีวูดเขาพยายามที่จะ สร้างความเท่าเทียมกันหรือรวมไปถึงผิวเรื่องสีผิวเรื่องเพศเรื่อง แอล จี บี ที คิว เรื่องอะไรต่างๆเนาะมันก็มีการที่พยายามผลักดันมากขึ้นเดี๋ยวดู Eternal แล้วกัน Eternal เขาน่าจะเป็นแบบหนังที่พูดถึงการเชิดชู แอล จี บี ที เรื่องแรกๆของของฝั่ง Marvel เลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูเองว่าจริงขนาดไหนนะเออไปรอดูนะครับ Eternal ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมรอดูมากๆเพราะว่ากำกับโดยผู้กำกับรางวัลออสการ์ปีนี้อย่างโคอี้เจานะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ย Shang-Chi เนี่ย ผมก็คิดว่าถ้าพูดถึงนอกจากความโดดเด่นเหล่านี้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของนักแสดงนะที่ผมชอบอ่ะอย่างโทนี่เลียงหรือว่าอควาฟิน่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมรู้สึกค่อนข้างที่จะ เฉยๆรู้สึกว่าธรรมดานะครับอยู่ในระดับมาตรฐานไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรนะฮะคือไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอยู่ในระดับกลางๆสำหรับผมทำให้หนังเรื่องนี้สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าดูได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้อยากจะดูซ้ำขนาดนั้น หรือเป็นเพราะว่าผมเองเนี่ยไปดูโรงธรรมดา อันนี้ผมไปดูในปูซานเธียเตอร์ ซึ่งเป็นโรงหนังเก่านะครับ ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สามเจ็ด แล้วนะ คือแบบโอ้โหเก่าเนี่ยยันยุคสงครามโลกนู่นเลยอะนะฮะ เป็นโรงหนังแรกๆของปูซานนะครับ ก็มีการ renovate นู่นนี่นั่นมาบ้าง แต่ว่าเสียงเอ่ยภาพเอ่ยมันก็ยังมีความแบบ คือมันควรจะต้องดูแบบ IMAX ไงมันถึงจะสุดอะไรเงี้ย แต่จุดที่มันเป็นจุดโดดเด่นที่ถามว่าถ้าเนื้อเรื่องไม่เด่นขนาดนั้น แล้วอะไรเป็นจุดเด่น ก็ต้องบอกว่าฉาก visual ต่างๆของเรื่องนี้ถือว่าทำการบ้านได้ดีมากนะครับ อย่างฉากเปิดเรื่องที่ผมบอกว่าอลังการมาก ฉากสู้กันในป่าที่ทำให้ผมนึกถึงหนังแบบหนังของอั้งลี่เอยหรือว่าหนังของจางอี้โหมที่จะมีฉาก costume หรือว่าการใช้ movement ทางมุมกล้อง หรือว่าศิลปะความเป็นเอเชียอะไรเงี้ยที่แบบเออถือว่าเออน่าสนใจเลยทีเดียวแอบแอบคิดถึงกันนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คลาสสิกเลเวลนั้น แต่ว่ามันก็จะมีความแบบประยุกต์อะไรอีกทีหนึ่งให้มันเหมาะกับความเป็น Marvel อะไรเงี้ยอืมนะครับ ก็ทำให้ฉากแอคชั่นดูแล้วก็สนุกนะฮะ แล้วก็ฉากแอคชั่นในช่วงแรกๆ อย่างฉากในรถบัสในซันฟานเนี่ยก็ถือว่าทำได้สนุกมากเลยนะฮะ ตอนแรกผมดูในตัวอย่างผมก็รู้สึกว่าอีกแล้วมันก็ทำให้ผมนึกถึง Ant-Man อ่ะมันดูแล้วมันแบบมันจะซ้ำกับ Ant-Man หรือบอกว่าที่มันก็เล่นเรื่องในซันฟานเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าเออพอมาดูอันนี้เฮ้ยแม่งเจ๋งนะอะไรเงี้ยในการแบบว่าดีไซน์ฉากต่างๆถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีฉากแอคชั่นสำคัญอีกฉากหนึ่งในมาเก๊านะฮะก็ไปลองดูกันเองนะครับ ถือว่าเป็นฉากที่โดดเด่นมาก และแน่นอนว่าจะมีตัวละครรับเชิญมาด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะ spoil ดีไหม ไปรอดูเองว่าจะเป็นใคร แต่จะบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวแน่นอนที่จะมารับเชิญ และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมดู end credit เพราะว่าตอน end credit แรกเนี่ยผมก็พลาดไปผมวิ่งไปห้องน้ำนะครับ เพราะว่าปวด ต้องการเข้าห้องน้ำนะปวดฉี่นะฮะ ก็ต้องต้อง warp ไปแป๊บหนึ่งก่อน ก็เลยไม่ไม่ทัน end credit หนึ่งแต่ว่า end credit หนึ่งก็จะมีตัวละคร สองตัวมาโผล่เพิ่มนะฮะ แต่ end credit สองเนี่ยจะเล่าข้อมูลที่ต่อยอดจากหนังขึ้นไปอีกนะฮะ ไปรอดูเองว่าจะเป็นยังไงนะครับ อืม นะครับ แน่นอนว่าทิ้งปมเกี่ยวกับภาคต่อบางอย่างไว้แน่นอนนะครับ และฉากต่อสู้ช่วงสุดท้ายเนี่ย ก็ถือว่ามีความแบบว่า เป็น Asian มากพอสมควรนะ แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมชอบช่วงแรกๆมากกว่าช่วงท้ายๆ ช่วงท้ายๆเนี่ยมันซัดกันนัวเลย มันมันแทบจะเป็นเหมือนกับตอนอยู่ในแบบวากันดาแล้วเป็นแบบแบบคนโดดไปโดดมาใช้พลังพลังมันตุ้มตามกันนะฮะ แบบเออ นึกถึงตอนที่ทอแม่งเหาะไปเหาะมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วแล้วภาพก็จะเป็นสไตล์แบบ Marvel ไงที่เรารู้อยู่ว่ามันมีความเป็น ซี จี ไอ อะไรอย่างเงี้ยมากๆ ก็ มันก็เลย ไม่ได้รู้สึกถึงความ แตกต่างอะไรมากขนาดนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่ออกมาแล้วก็ แสดงถึงความเป็นเอเชียบ้างก็ตามนะฮะไปรอดูว่าอะไรที่จะโผล่ออกมาในช่วงท้ายแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังที่ประทับใจระดับกลางๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบชอบฉากแอคชั่น visual ความมันสนุกไหมเนี่ย ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ก็พร้อมที่จะจัดเต็มความ entertain ให้กับคุณแน่นอนนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นหนังที่ เราจะได้ดูกันเป็นเรื่องแรกในรอบปีสองปีของหนัง Marvel เลย เพราะว่าพอมันเป็นช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เลื่อนออกไปหมดเลย ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ Avenger Endgame นะครับ ก็คือว่าเป็นการแบบ end episode ช่วงนั้น ช่วงแบบว่าตั้งแต่ Iron Man ยันกัปตันอเมริกา ยันทรอยันแบบว่า Guardian Galaxy อะไรเงี้ย ยันมาถึงแบบ Avenger ต่างๆ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็แบบปิดอ่าปิดปิดอ่า saga ในช่วงนั้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเรื่องปฐมบทใหม่ที่จะต่อยอดไปต่อยอดไปที่ Spider-Man No Way Home มั่งละก็เป็นไปได้ใช่ไหมหรือว่าจะต่อยอดไปที่ Eternal หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่า Eternal เนี่ยจะเป็นหนังที่จะมาเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยน mindset หรือว่าทำให้เราได้เห็น ความลึกขึ้นไปของจักรวาล Marvel อีกนะครับ ก็คือต้องไปรอดูเลยว่า Eternal จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของจักรวาล Marvel หลังจากนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วจะมีตัวร้ายที่จะมาใหม่ต่อจากธานอสที่ร้ายกว่าธานอสหรือเปล่า เพราะว่า Eternal มันพูดถึงเทพเจ้าแล้วมันไปไกลกว่ามนุษย์มนาหรือว่าฮีโร่ต่างๆ แล้วมันพูดถึงผู้สร้างพระผู้สร้างหรือว่าแบบจักรวาลคนที่จะต้องแบบว่าอยู่เบื้องบนเบื้องสูงอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนั้นก็เลยถือว่าแบบน่าสนใจมาก แต่กรณีของ Shang-Chi เนี่ยก็ยังเป็น Super Hero ที่ยังอยู่ในโลกของเรานะจะเป็นแบบเป็นคนหนึ่งแม้ว่าจะเป็นคนที่มีพลังอะไรบางอย่างก็ตามนะฮะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในสเกลที่ไม่ได้ถึงขั้นแบบใหญ่สุดๆ แต่ว่าก็เป็นสเกลระดับที่มาตรฐานของ Marvel ที่จะมี production ที่ค่อนข้างที่จะ ดูและสนุกสนาน entertain คน แต่ในขณะเดียวกันก็ ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เขาแฝงมานะครับ ที่จะทำให้เราต้องไปดูหนัง Marvel เรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมแล้วกันเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ดูกันไวๆในหนัง Shang-Chi ในโรงนะครับ อยากให้ดูในโรงเนาะ ผมก็ต้องชมฝั่งเกาหลีนิดนึงว่าตั๋วหนังอ่ะดูสิ ก็ทำตั๋วสวยมากเลยนะฮะ คือแบบไปดูหนังโรงเก่าของเขาอ่ะก็จะมีแบบ ตั๋วสวยๆมาให้เก็บสะสมนะฮะ แล้วในตั๋วเนี่ยเขาก็จะมีให้ขีดดาวด้วยว่าเออเราจะให้เขากี่คะแนนนะอะไรกับหนังหนังเรื่องนี้นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูมีก็ได้ นี่ตัวจริงตั๋วเป็นอย่างนี้นะฮะ Shang-Chi นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าตั๋วแบบสามารถแบบวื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 บได้นะครับ คือตั๋วโรงอื่นเนี่ยเขาก็จะมีแบบไม่เหมือนกันนะ บางเรื่องบางโรงเขาก็ให้โปสเตอร์มานะครับ บางโรงเขาก็ให้ตั๋วแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีให้ติ๊กดาวครับว่าแบบให้กี่ดาวนะอะไรเงี้ย อืมนะครับ แล้วก็มี theater อะไร ไอ้พวกนี้เราต้องเขียนเอง เพราะว่าเขาก็จะแยกกับอ่าบัตรปกติไว้ เพราะบัตรปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นตั๋วเหมือนออกมาเป็นเหมือนบิลนะฮะ บิลกระดาษอะนะฮะ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะให้แบบเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งเราก็จะสามารถเติมเอง หรือว่าเราจะไม่เติมอะไรเก็บไว้เฉยๆก็ได้ ให้คะแนนก็ได้เรตติ้งกี่ดาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันอยู่ในระดับประมาณ เจ็ดถึงแปด คะแนนอะจาก สิบ คะแนนนะฮะ สามถึงห้า ดาวอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือให้สักเนี่ยแหละ สามดาวประมาณนั้นละกัน เพราะว่า ผมว่ามันอยู่ระดับกลางๆเนาะถ้าพูดตรงๆ อ่าไม่ต้องคาดหวังเยอะเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าดีมากก็ตามแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหนังที่ น่าสนใจแต่ก็มันมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็น the masterpiece ขนาดนั้นนะครับอืมก็ เอาก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือความเห็นของผมนะครับแต่ถามว่ามันแค่ไหนก็มันแน่นอนนะครับไปดู IMAX ก็คุณคงจะสนุกมากขึ้นเผลอๆอาจจะแบบอินกว่าเราก็ได้ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้เนาะใครที่อยากจะติดตามคอนเทนต์อื่นๆของผมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง NapatSL นะครับในช่อง YouTube หรือว่า TikTok นะฮะก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวหนังนะครับหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆของผมอย่างตอนนี้ผมอยู่เกาหลีนะมาเรียนเกาหลีก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆในช่องของผมด้วยนะครับก็จะมีอะไรมา นำเสนอเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคทุกคนขอให้ได้ดูหนังในโรงไวๆแล้วก็ดูแล้วเป็นยังไงมาอ่ามาโพสต์มาบอกเล่ากันบ้างก็ดีนะครับ <laughs> นะมาคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะว่าชอบหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะดูอะไรในเรื่องนี้เป็นพิเศษถ้าคุณยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็ รีวิวได้นะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าคุณฟังผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะดูหนังเรื่องนี้เพราะอะไรก็มาบอกกันได้นะโอเคทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปวันนี้ไปกันครับสวัสดีครับ